สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องซินแสอนันต์ครับ สำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปของดวงเสี่ยงโชคลงทุนของงวดประจำวันที่หนึ่ง กุมภาพันธ์พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ เป็นงวดก่อนตรุษจีน ในคลิปนี้ก็จะบอกถึงชาวสี่ราศี ที่กำลังจะมีโชควันที่หนึ่งกุมภาพันธ์นี้สำหรับงวดนี้เนี่ย ซินแสคำนวณดูจากดวงดาวที่ส่งผลกับราศีต่างๆแล้วเนี่ย มีอยู่เพียงสี่ราศีนะครับที่มีโอกาสค่อนข้างจะสูงเลยที่จะเสี่ยงโชคลงทุนได้ ก็เดี๋ยว หลังจากนี้ก็จะไล่เรียงไปแต่ละราศีว่ามีราศีไหนบ้างหลายคนก็คงจะรอลุ้นอยู่นะครับคนที่ติดตามอยู่ทุกงวดเนี่ยคงจะรอลุ้นอยู่ สำหรับงวดที่ผ่านมานะครับงวดสิบเจ็ดมกราคมที่ผ่านมาเนี่ย ราศีที่บอกไปก็มีถูกกันมาค่อนข้างมากนะครับ มีเมษกรกฎ ธนู นะครับคว้าโชคช่วงหลังปีใหม่ ได้โชคเงินทองใช้กัน ก็ ในช่วง ของ ต้นปีหกสี่นี้เนี่ย เป็นช่วงปีที่ดวงดาวโคจรส่งผลไม่ดีนะครับโดยเฉพาะตั้งแต่ช่วงที่ฟังคลิปนี้ไปเนี่ยยันประมาณปลายเดือน กุมภาพันธ์ดาวพุธเขาก็จะโคจรเสียเป็นช่วงที่ดาวพุธเสียส่งผลทุกราศีเลยนะครับแล้วก็ สำหรับดาวดวงอื่นนี่ก็ จะมีเสียถัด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 กันไปนะครับเป็นช่วงที่ ดวงดาวส่งผลไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับในช่วงนี้นี่ใครทำอะไรอยู่ก็ตั้งใจทำให้ดีๆนะครับอย่าให้เกิดผิดพลาดอะไรแล้วก็ มาลุ้นเสี่ยงโชคกันว่า หนึ่งกุมภาพันธ์นี้ เราจะมีโชคหรือเปล่านะครับก่อนที่จะเข้าสู่ช่วงของการพยากรณ์ก็บอกคำเตือนนิดหนึ่ง การเสี่ยงโชคลงทุนอยู่ในภาวะของความเสี่ยงนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังแล้วก็ราศีต่างๆที่ซินแสบอกไปเนี่ย เป็นอิทธิพลของดวงดาวที่โคจรส่งผลให้กับชาวราศีนั้นที่จะเกิดโชคได้เงินได้ทองใช้นะครับ แต่อาจจะไม่ใช่ทุกคนในราศีนะครับก็หวังว่าเราจะเป็นผู้โชคดีในราศีนั้นนะครับ เป็นอิทธิพลของดวงดาวที่ส่งผลกับราศีต่างๆมีโอกาสที่จะถูกหวยได้โชคได้ลาภแต่อาจจะไม่ทุกคนนะครับยังไงก็ ดูไว้เป็นแนวทางแล้วก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนิดหนึ่งนะครับเป็นคำเตือน ก็สำหรับ สำหรับงวดวันที่หนึ่ง กุมภาพันธ์นี้นะครับซินแสจะพูดเรื่องดาวนิดหนึ่งแล้วก็จะเข้าสู่การพยากรณ์ของชาวสี่ราศีที่กำลังจะมีโชคในงวดนี้ให้ฟังนะครับงวดนี้สี่ราศีเน้นๆเลยเป็นราศีของใครก็ ไป หาเลขเด็ดหรือว่าไปคิดเลขไปเสี่ยงได้เลยนะครับงวดที่แล้วธนู ธนู กรกฎเมษ โอ้เป็น ถูกหวยกัน ดีใจยิ้มหน้าบานมีเงินใช้กันทั้งนั้นเลยนะครับโดยเฉพาะชาวราศีเมษเนี่ย ช่วงเดือนนี้กับเดือนหน้าต้องระวังนิดหนึ่งนะครับระวังเกี่ยวกับเรื่องอุบัติเหตุเจ็บป่วยผ่าตัดกระทันหันอะไรต่างๆเนี่ยระวังเรื่องเคราะห์เรื่องอุบัติเหตุให้มากนะครับชาวราศีเมษต้องระวังให้มากเลยส่วนราศีธนูนี่บอกได้เลยว่า เอ่อดวงชะตากำลังจะดีแล้วเพียงแต่ช่วงนี้ดาวส่งผลไม่ดีระวังมีเรื่องเสียเงินใช้ใช้เงินใช้ทองเยอะนะครับสำหรับชาวราศีธนูถ้าอด อดทนให้ผ่านหลังตรุษจีนไปเนี่ยดวงชะตาก็ดีละนะครับ สำหรับในวันที่ หนึ่งกุมภาพันธ์นี้นะครับดวงดาวที่จะมีการยกย้าย ก่อนที่หวยจะออกก็คือวัน ดาวศุกร์ดาวโชคลาภการเงิน ย้ายจากราศีธนูเข้าสู่ราศีมังกรวันที่สามสิบ มกราคมก่อนหวยออกสองวันนะครับดาวศุกร์ที่อยู่ที่ราศีธนู ที่เป็นมหาจักรโคจรเข้าสู่ราศีมังกรก็จะไปร่วมราศีกันในราศีมังกรจะมีดาว อยู่ถึงห้าดวงเลยมีอาทิตย์มีพุธพฤหัสเสาร์แล้วก็ศุกร์นะครับอยู่ร่วมราศีกันซึ่งดาวศุกร์เนี่ยเป็นดาวเกี่ยวกับโชคลาภเงินทอง นะครับโคจรไปส่งผลกับราศีไหนเนี่ย ช่วงนั้นเขาก็จะมีเงินมีทองเข้ามาของชาวราศีนั้นๆนะครับเพียงแต่ว่าช่วงเดือน กุมภาพันธ์นี้เนี่ยดาวศุกร์เสียนะครับก็จะบอกนิดหนึ่งปัญหาเรื่องการเงินความรักเนี่ยมีมาแน่นอนนะครับหลายคนก็อาจจะมีเรื่องคิดเรื่องเครียด กลุ้มใจเกี่ยวกับเรื่องงานบางคนอาจจะต้องเปลี่ยนงานหรือว่าตกงานอะไรต่างๆเนี่ยก็จะมีเข้ามาในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้นะครับเป็นอิทธิพลของดาวศุกร์ทั้งนั้นเดี๋ยวซินแสก็จะมีคลิปพยากรณ์เกี่ยวกับ เรื่องราวของดาวศุกร์ที่ส่งผลกับชาวสิบสองราศีในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้ให้ฟังนะครับอย่าลืม ตติดตามรับชมรับฟังได้นะครับ ก็ซินแสจะอ้างอิงตามลัคนานะครับท่านใดไม่ทราบลัคนาก็ลิงก์ใต้คำอธิบายไปผูกดวงหาลัคนาของตัวเองได้อ้างอิงตามลัคนาพยากรณ์อ้างอิงตามลัคนาส่วนท่านใดเนี่ยสนใจเกี่ยวกับเรื่องโหราศาสตร์หรือว่าจะติดตามข่าวคราวความเคลื่อนไหวเนี่ยซินแสก็แนะนำให้ไปติดตามที่หน้า Facebook Fanpage ซินแสอนันต์ แซ่ตั้งนะครับลิงก์ใต้คำอธิบายมีใต้คำอธิบายของคลิปนี้เนี่ยกดไปตามลิงก์ก็เข้าไปที่หน้าแฟนเพจกดติดตามไว้หรือกดถูกใจไว้มีข่าวคราวเกี่ยวกับ โหราศาสตร์ก็จะมาอัปเดตให้ฟังนะครับติดตามได้ที่หน้าโซเชียลทางนู้นก็ได้แล้วก็ มีอะไรก็จะมาอัปเดตเป็นคลิปของทาง YouTube ให้กับคนที่ติดตาม YouTube ฟังด้วยนะครับแล้วก็มีข่าวดีที่จะบอกครับ ในช่วงเดือนเอ่อในช่วงปีหกสี่เนี่ยต้นปีเนี่ยซินแสมีซิมเบอร์ชุดใหม่เป็นเบอร์ก๊กเศรษฐี นะครับ อ้างอิงตามวันเดือนปีเกิดนะครับจะจัดชุดตัวเลขเป็นแบบก๊กเศรษฐีก็คือ เน้นเกี่ยวกับเรื่อง เงินทองความมั่นคงยั่งยืนถาวรนะครับเหมาะสำหรับคนที่ทำธุรกิจส่วนตัวหรือว่ามีธุรกิจกิจการการค้าอะไรต่างๆเสริมเกี่ยวกับเรื่องเรื่องความมั่นคงทางด้านเงินทองอะไรต่างๆเนี่ย ซิมเบอร์ก๊กเศรษฐีเนี่ยสามารถใช้ได้ไปตลอดเลยนะครับเบอร์ชุดนี้เนี่ยใช้เป็นเบอร์หลักเอาไปใช้เป็นเบอร์หลักแล้วก็ใช้ไปได้ตลอดเลยทำธุรกิจจะดีนะครับเกี่ยวกับโชคการเงินมั่นคงถาวรยั่งยืนนะครับ ใครท่านใดสนใจก็ add ไลน์แล้วก็ทักเข้ามาเบอร์ สามพันห้าร้อย บาทอิงตามวันเดือนปีเกิดนะครับ add ไลน์เข้ามาแล้วก็ทักมาได้สำหรับเบอร์ก๊กเศรษฐีนะครับมีเข้ามาแล้วตอนนี้ อ้าวเรามาเริ่มกันเลยครับสำหรับ งวดวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์นี้นะครับงวดวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์นี้หวยออกตรงกับวัน จันทร์ หวยออกตรงกับวันจันทร์ ใน งวดหนึ่งกุมภาพันธ์นี้เนี่ย ดวงดาวเกี่ยวกับทางด้านการเงินส่งผลไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับนี่ซินแสจะพูดเลยว่ามันมีผลกับทุกราศีเลยที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ไม่เฉพาะการเงินอย่างเดียวนะการเงินความรักด้วยแต่ถ้าเรื่องการเงินเนี่ยถือว่าไม่ค่อยดีเท่าไหร่งวดนี้ก็จะมีเพียงสี่ราศีเท่านั้นนะครับที่จะชี้ไปเลยว่า งวดนี้มีโชคไปเสี่ยงโชคเดี๋ยวจะได้ลาภถูกหวยได้เงินได้ทองใช้กันนะครับ สำหรับราศีแรกนะครับเริ่มต้นเลย ราศีแรกในงวดนี้ที่มีเกณฑ์เสี่ยงโชคลงทุนได้ ในวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์นี้นะครับ สำหรับหนึ่งกุมภาพันธ์นี้เนี่ย ก็ ราศีแรกก็จะเป็นชาวลัคนาราศีมังกรครับ ดาวศุกร์โคจรเข้าทับลัคนาพอดีเลยนะชาวมังกรช่วงนี้ก็จะต้องระวังนิดนึงเคราะห์อุบัติเหตุอะไรต่างๆเจ็บป่วยผ่าตัดไปแก้เคล็ดแก้เคราะห์ได้สำหรับชาวมังกรนะครับแล้วก็ ระวังเกี่ยวกับเส้นประสาทแข้งขาอะไรต่างๆเนี่ยช่วงนี้ชาวมังกรจะมีเคราะห์หน่อยนะ ระวังไปจนถึงปลายเดือนกุมภาพันธ์เลยส่วน โชคลาภมีนะครับหนึ่งกุมภาพันธ์นี้เนี่ย ชาวราศีมังกรมีดวงเกี่ยวกับโชคลาภและดาวศุกร์โคจรเข้าทับลัคนานะครับดาวศุกร์ดาวโชคลาภการเงินโคจรเข้าทับลัคนาก็ส่งผลให้มีเงินทองเข้ามาด้วยในช่วง หนึ่ง กุมภาพันธ์นี้แล้วก็ช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้เนี่ย ระวัง มีเรื่องร้อนใจเกี่ยวกับเรื่องเงินเรื่องทองนะครับหรือว่าเรื่องเสียเงินเสียทองแบบ ปุบปับอะไรต่างๆด้วยสำหรับชาวลัคนาราศีมังกรนะครับสำหรับชาวมังกรเนี่ยงวดนี้มีโชคแล้วก็จะมีโอกาสถูกค่อนข้างมากเลยนะครับซินแสให้เป็นราศีเต็งของงวดนี้เลยชาวลัคนาราศีมังกรไปซื้อไปเสี่ยงได้เลยนะครับ เพศตรงข้าม จะนำโชคนำลาภมาให้เราไปซื้อไปเสี่ยงกับเพศตรงข้ามนะครับซื้อสลากก็เสี่ยงกับเพศตรงข้ามเราจะนำโชคนำลาภมาให้เราส่วนเลข เขาบอกว่า หาเลขใกล้ๆตัวนะครับสำหรับชาวลัคนาราศีมังกรเนี่ยเลขที่อยู่ใกล้ๆตัวชอบเลขไหนก็ไปซื้อไปเสี่ยงได้เลยงวดที่แล้วใครไม่ถูก ชอบเลขเดิมก็ตามไปมีโอกาสที่จะถูกได้รับโชคเงินทองในช่วงวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์นี้เป็นราศีแรกนะครับแล้วก็มีโอกาสถูกค่อนข้างมากในวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์นี้ ส่วนราศีถัดไปเลยนะครับราศีที่สอง ราศีที่สองในงวดหนึ่งกุมภาพันธ์นี้เนี่ยซินแสมองว่าละเป็นลัคนาราศีกรกฎครับกรกฎงวดที่แล้วก็ถูกนะครับงวดที่แล้วซินแสก็บอกว่ากรกฎจะต้องถูกได้เงินได้ทองใช้ล่ะนะครับงวดที่แล้วดาวศุกร์โคจรเข้าสู่ภพอริ ใช้เงินใช้ทองค่อนข้างมากเงินทองฝืดเคืองแต่ว่าโชคทางด้านการเงินมีนะครับงวดนี้เป็นอีกงวดหนึ่งที่ชาวกรกฎ ก็พลาดไม่ได้ที่จะเสี่ยงโชคนะครับ โชคเงินโชคทองมีมา สำหรับชาวลัคนาราศีกรกฎ กรกฎนี่ หาเลข อะไรที่เป็นเลขของตัวเองนะครับเลขที่บัตรประชาชนเบอร์โทรศัพท์เลขบัตรประกันสังคมเลขอะไรต่างๆที่เป็นเลขประจำตัวหรือเป็นเลขของตัวเองเนี่ยรหัส เอ ที เอ็ม อะไรต่างๆเนี่ยมาซื้อมาเสี่ยงได้เลยนะครับมีเกณฑ์ตัวเลขต่างๆเหล่านี้เนี่ยนำโชคนำลาภมาให้สำหรับชาวลัคนาราศีกรกฎ แล้วก็เป็นอีกงวดหนึ่งที่จะ ถูกหวยได้เงินได้ทองใช้นะครับงวดที่แล้ว หลายคนส่วนใหญ่เนี่ยถูกกันมาเลยได้เงินได้ทองก็อย่าลืมแบ่งเงินไปทำบุญเพื่อต่อโชคต่อลาภให้เราสำหรับงวดนี้เนี่ยเป็นอีกหนึ่งราศีที่มีโอกาสค่อนข้างมาก นะครับ ถูกก็ได้มากงวดเนี้ยงวดนี้กรกฎถ้าถูกหวยได้ค่อนข้างมากนะครับ เลขของตัวเอง ไป มองหาไปซื้อไปเสี่ยงได้เลยนะครับเบอร์โทรศัพท์บัตรประชาชนอะไรต่างๆเนี่ยได้เลย มีโอกาสจะถูกค่อนข้างมากหรือว่า ซื้อชอบเลขอะไรก็ไปซื้อไปเสี่ยงนะครับดวงมีโชคยังไงเนี่ย เดี๋ยวก็ต้องถูก ซื้อลอตเตอรี่ไว้ก็ดีนะครับเผื่อถูกรางวัล เผื่อถูกรางวัลอะไรต่างๆด้วยมีเกณฑ์ด้วยสำหรับชาวลัคนาราศีกรกฎในช่วง วันที่หนึ่งกุมภาพันธ์นี้กรกฎดาวศุกร์โคจรเล็งลัคนาคล้ายๆกับมังกรนะครับเคราะห์อุบัติเหตุมีระวังเจ็บป่วยผ่าตัด เลือดตกยางออกอะไรต่างๆช่วงนี้เนี่ยมีเวลาไปทำบุญแก้ แก้เคล็ดแก้เคราะห์นะครับไป ทำบุญนิดหนึ่งแล้วก็ระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่องอุบัติเหตุการเจ็บป่วยแข้งขามีปัญหาเจ็บเส้นระบบประสาทอะไรต่างๆเนี่ยระวังให้ดีสำหรับชาวลัคนาราศีกรกฎในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ถือว่าเป็นช่วงเดือนเคราะห์แต่จะมีโชคทางการเงินเข้ามานะครับถือว่าเป็นช่วงเดือนเคราะห์แล้วก็หลายคนก็อาจจะมีเรื่องทุกข์ใจร้อนใจโดยเฉพาะเรื่องเงินเงินทองทองหรือว่าความรัก สำหรับชาวลัคนาราศีกรกฎใครมีแฟนมีคู่อยู่เนี่ย อาจจะ มีเรื่องบางเรื่องเข้ามาทำให้รู้สึกแบบ ทุกข์ใจหรือว่าผิดหวังกับ คนรักของเราส่วนเรื่องเงินทองก็จะมีเรื่องร้อนเงินร้อนทองหรือว่าจำเป็นจะต้องใช้เงินใช้ทองช่วงนี้จะเครียดเรื่องเงินเรื่องทองนิดหนึ่งเดือนกุมภาพันธ์นี้นะครับไปวางแผนเรื่องเงินให้ดีก็จะผ่านไปได้สำหรับชาวลัคนาราศีกรกฎดาวดับติดต่อกันหลายดวงเลยซินแสมีทำคลิปเกี่ยวกับช่วงพฤหัสกับเสาร์ดับไปแล้วนะครับใครที่ยังไม่ได้ ฟังติดตามก็ไปหาฟังย้อนหลังได้คลิปดาวเสาร์กับดาวพฤหัสดับมีผลกับชาวมังกรกับกรกฎโดยตรงนะครับงวดนี้ก็เป็นอีกหนึ่งราศีที่มีโชคจากการเสี่ยงโชคลงทุน งวดนี้ให้สี่ราศีไปแล้วสอง หลายคนก็กำลังลุ้นอยู่ ว่าอีกสองราศีนี้จะเป็นราศีเราหรือเปล่านะครับ ไปต่อกันที่ราศีที่สามเลยนะครับราศีที่สามในงวดนี้เนี่ย ซินแสมองไปว่า ราศีธนูครับธนูงวดที่แล้วก็ถูกนะครับธนูนี่ มาตั้งแต่ก่อนปีใหม่แล้วมีโชค ถูกหวย มาต่อเนื่องตั้งแต่ก่อนปีใหม่ งวดกลางเดือนที่ผ่านมาก็ถูกกันงวดนี้อีกงวดหนึ่งถือว่าทิ้งทวนส่งท้ายให้กับชาวธนูนะครับ ไปซื้อไปเสี่ยงติดไม้ติดมือได้เลยธนูเขาบอกว่า จะได้โชคได้ลาภจากการ เดินทาง เดินทางไปไหนมาไหนเสี่ยงซื้อลอตเตอรี่ไว้หรือว่าใครเดินทางไกลเนี่ย ไปถึงจุดหมายปลายทางแล้วก็มองหาซื้อลอตเตอรี่เสี่ยงโชคไว้นะครับจะนำโชคนำลาภมาให้สำหรับชาวลัคนาราศีธนู งวดนี้ธนูมีโอกาสถูกแต่ไม่เยอะนะครับ มีโอกาสถูกได้เงินใช้แต่ว่าอาจจะไม่ได้โชคใหญ่นักนะครับยกเว้นน้อยคนอะที่อาจจะได้มากๆแต่ส่วนใหญ่ก็ จะได้บ้างนิดๆหน่อยๆอะไรอย่างเงี้ยสำหรับชาวลัคนาราศีธนู ธนูก็ช่วง เอ่อเดือนกุมภาพันธ์ เป็นช่วงเดือนที่ ดวงชะตาจะคลี่คลายขึ้นมาหน่อยแต่เงินทองก็ยังไม่ถึงกับดีนักนะครับผ่านหลังตรุษจีนไปแล้วเนี่ย ดวงชะตาก็จะดีขึ้นเยอะเลยสำหรับชาวลัคนาราศีธนูนะครับ อย่าลืมไปซื้อไปเสี่ยงกันนะครับโชคลาภมาจากที่ไกลเดินทางอะไรต่างๆไปไหนมาไหนไปซื้อไปเสี่ยงโชคไว้ได้เลยจะมีเกณฑ์ โชคลาภเข้ามา ส่วนราศีสุดท้ายนะครับ วันนี้ให้สี่ราศี ราศีสุดท้าย สำหรับวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ ก็ซินแสก็มองไปที่ ลัคนาราศีมีนครับ งวดนี้ มีเกณฑ์จะได้โชคลาภสำหรับชาวราศีมีนดาวศุกร์โคจรเข้าสู่ภพลาภะ นะครับชาวมีนนี่ก็จะมีโชค ทั้งด้านเกี่ยวกับเรื่องหน้าที่การงานเข้ามาด้วย นะครับโชคหน้าที่การงานโชคการเงินแต่ชาวมีนถ้าใครได้เงินทองมา ในช่วงก่อนหน้านี้ได้รับเงินรับทองได้โชคเงินทองอะไรต่างๆมาเนี่ยซื้อเสี่ยง นิดหน่อยพอไม่ต้องมากนะครับไปซื้อไปเสี่ยงไว้นิดๆหน่อยๆพอเราได้โชคทางอื่นแล้วอาจจะไม่ถูกหรือว่าถูกก็นิดหน่อยนะครับส่วนใครที่ยังไม่ได้โชคเงินมาเลยเนี่ย ในช่วงก่อนหน้านี้ตั้งแต่หลังปีใหม่มาก็ไปซื้อไปเสี่ยงได้เลยสำหรับชาวลัคนาราศีมีน ชาวราศีมีนเขาบอกว่าไปซื้อไปเสี่ยงกับคนที่อายุน้อยกว่านะครับจะนำโชคมานำลาภมาให้มีญาติพี่น้องลูกหลานอะไรต่างๆเนี่ย ที่อายุอ่อนกว่าเรานี่ก็ ให้ช่วยเสี่ยงหยิบจับลอตเตอรี่ได้หรือว่าใครมีหลานเป็นเด็กตัวเล็กๆอะไรต่างๆเนี่ยถามเลขเขานะครับ ถามชอบเลขอะไรแล้วก็เอาไปซื้อไปเสี่ยงนะครับเขาจะนำโชคนำลาภมาให้สำหรับชาวมีนก็ พอกับชาวธนูนะครับมีโชคแต่ไม่ใช่โชคใหญ่ จะเป็นเกณฑ์แบบพอจะมีโชคลาภ เงินทองเข้ามาอยู่นะครับแต่ชาวมีนก็จะมีโชคการเงินมาหลายทางอาจจะเกี่ยวกับ ทางด้านหน้าที่การงานหรืออะไรต่างๆรายได้อะไรต่างๆเข้ามาด้วยนะครับใครได้โชครายได้ทางอื่นเนี่ยเสี่ยงโชคไม่ต้องมาก นะครับเสี่ยงโชคไม่ต้องมากแต่ ยังไงก็ให้เสี่ยงโชคไว้วันนี้ก็จะมีอยู่สี่ราศีนะครับที่ซินแสให้ไว้ ชาวกรกฎกับชาวมังกร เป็นสองราศีที่มีโอกาสถูกหวยมากที่สุดในงวดวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์นี้นะครับแล้วก็ถ้าถูกแล้วมีโอกาส ได้เงินได้ทองใช้มากแต่ข้ออุบัติเหตุมี ไประวังให้ดีนะครับสำหรับ ชาวกรกฎและชาวมังกร แล้วก็ฝากนิดหนึ่งนะครับ ซินแสจะมีเปิดคอร์สสอนโหราศาสตร์ออนไลน์ผ่านแอปพลิเคชัน Zoom นะครับสอนวันอาทิตย์อาทิตย์ละสี่ชั่วโมงนะครับ ท่านใดสนใจก็ เอ่อ add ไลน์แล้วก็ทักเข้ามาลงทะเบียนสมัครไว้นะครับ เริ่มเดือนกุมภาพันธ์นี้นะครับใครสนใจก็มาลงทะเบียนแล้วก็มาเรียนอยากเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องโหราศาสตร์ดวงดาวอะไรต่างๆเนี่ยลองมาฟังซินแสอธิบายนะครับพูดแบบเข้าใจง่ายแล้วก็ get กันเลยนะครับแล้วก็สำหรับซิมเบอร์ก๊กเศรษฐี เงินทองมั่นคงยั่งยืน ท่านใดสนใจ add ไลน์เข้ามานะครับแล้วก็ใช้วันเดือนปีเกิด หาเบอร์ที่ถูกโฉลกกับตัวเราให้เบอร์ละ สามพันห้าร้อย บาทนะครับท่านใดสนใจ add ไลน์เข้ามา งวดนี้เอ้าแถมให้อีกหนึ่งราศีไปเสี่ยงได้ถ้าชอบก็เล่น ถ้าไม่ชอบก็ไม่ต้องเสี่ยงนะครับราศีที่สามก็คือชาวลัคนาราศีกัน แถมให้อีกหนึ่งราศีกันเนี่ยวันนี้ก้ำกึ่งดาวศุกร์โคจรเข้าสู่ภพปุตตะ บางคนก็จะมีโชคบางคนก็ไม่มีนะครับก็เป็นราศีที่แถมแล้วกันส่วนท่านใด อยากจะซื้อจะเสี่ยงก็เสี่ยงได้นะครับถ้าชอบก็เล่นมีโอกาสถูกได้บ้างเหมือนกันแต่ว่าโอกาสงวดนี้ไม่มากสำหรับชาวลัคนาราศีกันซินแสให้เป็นราศีที่แถมนะครับดาวศุกร์โคจรเข้าภพปุตตะ ชาวราศีกันก็จะมีโชคทางด้านเกี่ยวกับเรื่องหน้าที่การงานเข้ามานะครับแต่ช่วงนี้ดาวพุธเสียให้ระวังเกี่ยวกับเรื่องอารมณ์แล้วก็คำพูดให้มากๆนะครับอาจจะส่งผลไม่ดีกับตัวเราด้วยซึ่งพุธ ช่วงนี้เนี่ยเสียยาวไปเลยจนถึงปลายเดือนกุมภาพันธ์ส่งผลมากๆกับบางราศีแต่ส่งผลกับทุกราศีเลย ฉะนั้น เวลาจะคิดจะพูดอะไรต่างๆเนี่ยใจเย็นๆไม่จำเป็นไม่ต้องพูดนะครับพูดไปแล้วมักไม่เกิดผลดีหรือเกิดปัญหาอะไรกับเราตามมาภายหลังก็ให้ระวังกันนิดหนึ่งเกี่ยวกับช่วงดาวพุธเสียในช่วง เดือน กุมภาพันธ์นี้คือตั้งแต่ช่วงฟังคลิปนี้ไปนี่แหละดาวพุธเสียเลยนะครับหลายคนก็ไปแก้เคล็ดอะไรต่างๆที่ซินแสบอกไว้ให้แล้วก็แก้เคล็ดไว้แล้วก็ระมัดระวังตัวให้ดีด้วยนะครับสำหรับงวดนี้ก็ขอให้ชาวสี่ราศี ที่ซินแส พยากรณ์ว่าจะมีโชคเนี่ย มีโชคถูกหวยได้เงินได้ทองกันเยอะๆนะครับได้เงินได้ทองใช้กันเยอะๆแล้วก็ใครถูกหวยแล้วก็อย่าลืมแบ่งเงินไป ทำบุญบริจาคนะครับมูลนิธิโรงพยาบาลสงฆ์หรือว่า วัดพระบาทน้ำพุอุทิศให้เจ้ากรรมนายเวรด้วยนะครับจะได้ต่อโชคต่อลาภกันไป สำหรับงวดนี้ก็ขอสิ้นสุดลงเพียงเท่านี้ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปให้ซินแสด้วยนะครับใครยังไม่ได้กดติดตาม ฝากกดติดตามไว้แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยเวลามีคลิปใหม่ๆจะได้แจ้งเตือนแล้วก็จะมีอัปเดตเกี่ยวกับเรื่องโหราศาสตร์เข้ามาตลอด กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับส่วนหลายคนก็มีบ่นว่า ไม่แจ้งเตือนคลิปซินแสเลยเนี่ยใครที่กดติดตามไว้แล้วไม่แจ้งเตือนเนี่ยให้กด ตรงกระดิ่งอีกครั้งหนึ่งนะครับกด กดกระดิ่งอีกครั้งหนึ่ง ย้ำไปอีกครั้งหนึ่ง ครั้งต่อไปก็จะมีการแจ้งเตือนคลิปขึ้นมานะครับสำหรับงวดนี้ก็ขอสิ้นสุดลงเพียงเท่านี้ โอกาสหน้าเรามาพบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ